สวัสดีค่ะ เด็กๆ เราเจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ประจำสัปดาห์นี้ก็คือ โรงเรียนของเรา เด็กๆ อยากเรียนหรือยังคะ ถ้าอยากเรียนแล้วไปดูกันเลยค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้โรงเรียนของเรา มีสาระ ความรู้ และความสนุกให้เด็กๆ ได้เรียนรู้มากมาย ได้แก่ 1. ชื่อครูประจำชั้น ชื่อโรงเรียน 2. สถานที่ต่างๆ ในโรงเรียน 3. บุคคลในโรงเรียน และบทบาทหน้าที่ของบุคคลในโรงเรียน 4. มารยาทในโรงเรียน และ 5. สร้างข้อตกลงและการปฏิบัติของห้องเรียนและโรงเรียนค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเรียน เรามาร้อง เล่น เต้นสนุกกับเพลง มาโรงเรียน โดยคุณครูจะให้เด็กๆ ร้องเพลง และแสดงท่าทางประกอบเพลงตามจินตนาการนะคะ ขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง รบกวนถ่ายคลิปวิดีโอในช่วงนี้ ส่งกลับมาให้คุณครูได้รับชมความน่ารักของเด็กๆ ด้วยค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
ร้องเล่นเต้นสนุกกันไปแล้ว เด็กๆคงเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเหนื่อย คุณครูอนุญาตให้เด็กๆไปดื่มน้ำและพักผ่อนได้ 5 นาที ให้เด็กๆกดหยุดวิดีโอช่วงนี้ไว้นะคะ เมื่อหายเหนื่อยแล้ว เราจะกลับมาเรียนกันต่อในเรื่อง ชื่อของคุณครูประจำชั้น ถ้าเด็กๆหายเหนื่อยแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ในชั้นเรียนอนุบาล จะมีครูประจำชั้น2คนคือ ครูสัสิธรแก้วอ่อน หรือครูเมพี่ เป็นครูประจำชั้นอนุบาล1และอนุบาล2 ครูจุฑารัตน์เถาตมะ หรือครูเมน้อง เป็นครูประจำชั้นอนุบาล3ค่ะ เรารู้จักชื่อคุณครูประจำชั้นไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักชื่อโรงเรียนกันนะคะ โรงเรียนของเรามีชื่อว่า โรงเรียนบ้านเกาะแก้วอนุสรณ์ฟังอีกครั้งนะคะ โรงเรียนของเราชื่อว่า โรงเรียนบ้านเกาะแก้วอนุสรณ์มีตัวย่อโรงเรียนคือ กอไก่ ออ่าง หรือ กอ ตัวย่อโรงเรียนจะปักอยู่บนหน้าอกด้านขวาของเสื้อนักเรียน เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า เด็กๆ เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะแก้วอนุสรณ์ค่ะ ต่อไปเรามารู้จักสถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียนกันนะคะ เมื่อเข้ามาจากทางด้านหน้า เด็กๆ จะเห็นป้ายบอกชื่อโรงเรียน และเมื่อเดินผ่านประตูรั้วเข้ามา เด็กๆ จะพบกับศาลพระภูมิ และพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ให้เด็กๆ ยกมือไหว้และทำความเคารพทุกครั้งที่เดินผ่านนะคะ ด้านหลังเป็นห้องคอมพิวเตอร์ มีไว้สำหรับเรียนคอมพิวเตอร์ และสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อไปเป็นอาคารเรียนหลังที่1 อาคารสีชมพูหลังนี้ มีชื่อว่า อาคารกนกเกตกำจร ใช้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นป.1 ถึงชั้นป.6 นอกจากจะใช้จัดการเรียนการสอนแล้ว ภายในอาคารเรียนหลังนี้ ยังมีห้องสมุดไว้สำหรับให้เด็กๆ ได้ค้นคว้าหาความรู้ด้วยค่ะ ต่อไปเป็นอาคารเรียนหลังที่2อาคารเรียนหลังนี้มีชื่อว่า อาคารกนกนภา ใช้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นม.1 ถึงชั้นม.3 ภายในอาคารมีห้องที่สำคัญได้แก่ ห้องสังคมศึกษาและกิจการลูกเสือ ห้องภาษาไทย ห้องวิชาการ ห้องธุรการ ห้องท่านผู้อำนวยการ และห้องประชุม ซึ่งห้องประชุมของโรงเรียนเรามีชื่อว่า ห้องประชุมเกตกำจร และอาคารเรียนหลังที่3ของโรงเรียนเราก็คือ อาคารกนกเทพ ภายในอาคารมีห้องที่สำคัญได้แก่ ห้องคณิตศาสตร์ ห้องดนตรี ห้องพละศึกษา และห้องอาเซียนค่ะ หลังอาคารกนกเทพ จะเป็นร้านค้าและสถานที่ขายอาหารกลางวันให้กับพี่มัธยม ถ้าเด็กๆอยากรับประทานอาหารหรือขนมอร่อยๆ ให้มาซื้อบริเวณนี้นะคะ ต่อมาเป็นโรงอาหารของพี่ป.1 ถึงป.6 ใช้สำหรับรับประทานอาหารเที่ยง ซึ่งจะอยู่หลังอาคารกนกนภาค่ะ สถานที่ต่อไปคือห้องน้ำค่ะ แบ่งเป็นห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย มีทั้งของคุณครูและของนักเรียนค่ะ และที่นักเรียนเห็นตรงนี้ คือบริเวณน้ำดื่ม ที่ทางโรงเรียนได้ติดตั้งเครื่องกรองน้ำไว้สำหรับให้นักเรียนได้ดื่มฟรีโดยไม่ต้องซื้อค่ะ และต่อมาคือสนามหน้าเสาธง บริเวณนี้ประกอบไปด้วย สนามบาสเกตบอล สนามตะกร้อ สนามวอลเลย์บอล สนามฟุตบอล ซึ่งนอกจากเราจะใช้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาแล้ว เรายังใช้บริเวณนี้ในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงทั้งตอนเช้าและตอนเย็นอีกด้วยค่ะ เด็กๆ รู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มีอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณครูยังไม่ได้แนะนำ นั่นก็คือ อาคารเรียนอนุบาล อาคารเรียนหลังนี้มีชื่อว่า อาคารกนกนัดดา ใช้จัดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 มีห้องเรียน2ห้อง มีลานกิจกรรม สวนหย่อม และห้องน้ำภายในอาคารค่ะ ในห้องเรียนประกอบไปด้วยมุมความรู้ มุมประสบการณ์ต่างๆมากมาย อาทิเช่น มุมวิทยาศาสตร์ มุมศิลปะ มุมนิทาน มุมบ้าน มุมร้านค้า มีป้ายนิเทศ สื่อการเรียนการสอน เกมการศึกษา ไว้ให้เด็กๆได้เรียนปนเล่นและเสริมประสบการณ์อย่างมีความสุขค่ะ เรารู้จักสถานที่ต่างๆในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามารู้จักกับบุคคลภายในโรงเรียนนะคะ คนแรกคือ ผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะแก้วอนุสรณ์คือ ผู้อำนวยการสุเทพทรงอยู่ หรือที่เด็กๆเรียกว่าผอ.นะคะ ผอ.มีหน้าที่บริหารโรงเรียนและดูแลนักเรียนทุกคนค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีคณะครูอีกหลายท่าน ที่มีหน้าที่จัดการเรียนการสอน และส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กๆโรงเรียนบ้านเกาะแก้วอนุสรณ์ทุกคน เป็นคนดี มีคุณภาพ ตามนโยบายของท่านผอ.ที่ว่า เด็กโรงเรียนบ้านเกาะแก้วอนุสรณ์ทุกคน จะต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมและคุณภาพค่ะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องข้อตกลงของห้องเรียนนะคะ เมื่อเราจะอยู่ร่วมกัน เราต้องมีการสร้างข้อตกลงร่วมกัน เพื่อให้เกิดความสงบสุขในชั้นเรียนนะคะ และข้อตกลงของห้องเรียนเราก็คือ เข้าแถวให้เป็น เลิกเล่นเก็บที่ ล้างมือทุกที ไม่มีเสียงดัง เชื่อฟังครูสอน อ่อนน้อมถ่อมตน รอคอยอดทน ฝึกตนมีน้ำใจค่ะ ให้เด็กๆฝึกท่องคำคล้องจอง ข้อตกลงของห้องเรียน โดยการฟังซ้ำหลายๆรอบ เมื่อโรงเรียนเปิดเทอม เราจะมาท่องคำคล้องจองข้อตกลงในห้องเรียนด้วยกันนะคะ เด็กๆ คะ เราเรียนหน่วยการเรียนรู้ โรงเรียนของเราเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาสรุปนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้เราได้ความรู้อะไรบ้างค่ะ ความรู้ที่ได้คือ เรารู้ว่าชั้นอนุบาลมีครูประจำชั้น2คน คือครูเมพี่กับครูเมน้อง รู้จักชื่อโรงเรียนว่าโรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนบ้านเกาะแก้วอนุสรณ์และภายในโรงเรียนมีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย เรารู้จักชื่อของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าท่านชื่อ ท่านผอ.สุเทพทรงอยู่ เรารู้ว่าในโรงเรียนมีคณะครูอีกมากมายหลายท่านที่มีหน้าที่สอนเด็กนักเรียน และเราได้รู้จักข้อตกลงของห้องเรียนค่ะ และก่อนจะจากกันไปในสัปดาห์นี้ คุณครูขอฝากใบงานประจำสัปดาห์ ไว้ให้เด็กๆได้ทำกันที่บ้านด้วยนะคะ ซึ่งใบงานประจำสัปดาห์นี้มีทั้งหมด 5 ใบงาน ให้เด็กๆเขียน วาดภาพ ระบายสี ให้สวยงามและตั้งใจนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้เด็กๆนำมาส่งคุณครูในสัปดาห์ถัดไปนะคะ และสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ